เฮ้ยโย ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นในแมตช์ที่มีชื่อว่า Last Pirate กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวดาบที่มีชื่อว่า Big Mom นะฮะ ก็เป็นดาบที่เอ่อเพิ่งได้มาเมื่อวานก็จริงๆมันก็เป็นดาบเก่าแหละนะ ช่องอื่นเขารีวิวกันไปหมดแล้ว ช่องผมเพิ่งรีวิวกูเฟี้ยวก็นะทุกคนนะ เออทำช้าแต่ทำนะ skill แรกเอ้ยมาเอาเอาเอานี้ก่อนแล้วกัน ตีธรรมดานะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้อึดเกิน damage เบานะ damage เบากว่าเคียวผมอีก เคียวผมนี่ตีแปดร้อยกว่าเลยมั้งเนี่ย เออ อันนี้หกร้อยเองนะ โอเค เอ่อ อันนี้คือเครื่องฮาคีนะ ก็จะมานี้ เครื่องฮาคี ไม่สวยเลย อ่ะ ปิดดีกว่า ไม่สวยเลย โอเค มา skill แรกเป็น slash ครับผม เป็นการปาดข้างหน้าผม slash ดูมันดูเหมือนไกลแต่ก็ไม่ไกลนะ เออ ดูเหมือนไกลแต่ก็ไม่ไกลนะ นี่แน่ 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 slash ปาไปจึก โอเค มันทั้งทั้งไม่ไกลแล้วก็ไม่แรงด้วยที่หาย อืม โอเค โอเคครับก็ต่อไปก็เป็น อ๋อลิ้นพัน โอเคนะครับ ต่อไปก็เป็นการปล่อยมังกรนะผม ว้าวขอโทษพี่ขอโทษพี่ ไหนเราลองดูที่ว่ามันไกลหรือเปล่านะครับนะ เอ้ยผิด skill เฮีย เออ อุ้ย ก็ไกลอยู่นะ ไม่เร็วเลย นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่นี่เฮ้ยทะเลปาด ไม่ได้มีความแรงเลยเฮีย ระยะนี่ถึงเปล่าวะทุกคน <laughs> ถึงเปล่าวะทุกคนระยะเนี้ย จึ๊บ โอเคก็ประมาณนี้ ทะเล ประมาณนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค เออท่านนี้ไกลกว่าโอเคนะครับทุกคน คลิปมันอาจจะสั้นเกินไปใช่ไหมงั้นผมก็จะมา เออให้ทุกคนดูแล้วกันนะว่าบิ๊กมัมเนี่ยมัน drop อะไรมั่งนะก็ มีคนตัวแตกครับมุง มีคนตัวแตก อะไรวะเนี่ย บอสบิ๊กมัมเนี่ยจะเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วจะมีโอกาส drop ดาบไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าผมตีไปสิบสองตัวกว่าจะได้ พอดีเป็นคนที่ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เออ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ถือว่าเป็นการที่ตี ถือว่าบอสตัวเนี้ยถือว่าเกิดเร็วนะ ดีกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนสมัยตอนที่แบบ สมัยก่อนเลยเออ คือบิ๊กมัมว่าจะเกิดเป็นชาติเลยอ่ะ เออ คือรอเป็นชาติว่าจะเกิดเมื่อก่อนบิ๊กมัมอ่ะ อันนี้เขาปรับจนเหลือหนึ่งชั่วโมงก็ถือว่าโอเคมากเลยนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละครับนะ ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุกกู้
านก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ฟ้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเท่าจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้ว่าพี่นั้นไม่ใช่อันธพาล
จนหมด